อนาคตของตระกูลคามิซาโตะ หน้าที่ของสำนักยาชิโร่ ท่านพี่ของข้าไม่ควรต้องแบกรับภาระนี้ไว้คนเดียว ด้วยความเชื่อมั่นนี้ ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้น เอ๊ะ รุกค่ะ เมื่อฤดูที่ดอกซึบากิเบ่งบาน ข้าก็มักจะฝันถึงเรื่องเดิมๆตลอด ฝันว่าท่านแม่ยังคงอยู่ข้างๆข้า ทำให้ข้าอุ่นใจอยู่ทุกครั้งเลย บางทีลึกๆในใจของข้า ช่วงเวลาที่ข้าได้อยู่กับครอบครัวอย่างไร้กังวล มันยังไม่สิ้นสุดลงแค่นี้ แต่ดอกไม้ที่เบ่งบาน ก็ย่อมมีวันโรยรา วิชาดาบประจำตระกูลคามิสโตะ นิ่งดั่งน้ำค้างยามเช้า เร็วดุจสายฟ้าพาดผ่าน ใจของข้ายังคงหวั่นไหว แม้เพียงเพราะไออุ่นที่หลงเหลือในความทรงจำ แต่ยังคงวนเวียนอยู่ในนั้น วันแล้ววันเล่า ผลักดันให้ข้าต้องชนะ เฮ้ย และหล่อหลอมให้เป็นคมดาบ นี่ก็คือครั้งแรกที่ข้าชนะการประลองดาบกับท่านพี่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่องค์หญิงกระเรียนขาว ได้ถือกำเนิดขึ้นอีกด้วย
ทำหน้าเหม่อแบบนั้นเป็นอะไรไป อายากะ
อ๋อ
ดอกไม้ไฟเริ่มขึ้นแล้ว ทุกคนรอเจ้าอยู่นะ <laughs> เป็นตัวเจ้าไม่ใช่เหรอ ที่อยากดูแลเรื่องนี้แต่แรก
<laughs> ขออภัยค่ะท่านพี่ ข้าแต่เทพแห่งสายฟ้า ขอให้ความฝันของเราทุกคนยังอยู่ตลอดไป ชาวเกาะนารุคามิทั้งหลาย เทศกาลได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว